มันดีอ่ะ
แห้งหล่อแล้วดูดิหล่อแล้วว่า
ว้าย
กล้องโอ้โหกล้องซูมหน่อยดิกล้องออกไปตอนช็อตเด็ดเลย
นี
เอ่อ
โอ้โห
เออ
ไม่ซื้อไม่ได้แล้วแบบนี้
โอ้ ย
นะคะ5,200เหลือแค่พันเท่าไหร่1,500ปะ
มันยังไม่มี flash sale แล้วเนี่ยตอนนี้ flash sale มันหมดไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อเพราะมันเลยเที่ยงคืนแล้ว
มันเลยเที่ยงคืนไปแล้วเจ๊ทุกอย่างมันเด้งกลับไปราคาเดิมหมดแล้ว
ว้ายหมด66แล้ว
มันเด้งกลับไปราคาเดิมหมดแล้วเจ๊
เสียดายจัง
และแน็กมันมาขายเพิ่งมาขายให้นะคะแต่จริงๆมันดีจริงๆแหละ
กูมาขายอะไรกูมาไดผมหัวกูเพิ่งสระอาบน้ำเสร็จ
มาขายให้ เออ
ไม่คือจะมาบอกว่าเมื่อไหร่มึงจะกลับสักทีวะเนี่ยกูจะปิด
ใช่
ได้เลยได้เลย
บ้าน
แล้วมันไลฟ์ปิดไปแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
ปิดไปแล้วด้วย
เสร็จแล้วได้เสร็จแล้ว
ไปเลยเสร็จแล้วแล้วมันก็เอาไปเลย
แป๊บเดียวนี่
ก็แม่ทัพเขาส่งคนมานี่ไง
มันอมยิ้มด้วยนะมันเอาไปจริง
เราไม่มีคืนลูกค้า
อะไรวะโดมาโดกลับเหรอ
เออ
แล้วมันเอาสีชมพูไปด้วยนะเจ๊
เดี๋ยวนี้มันสู้
เออเขาชอบสีชมพู
บอกให้นะ
นี่ถ้าไม่ติดว่ามึงไอ้นี่กูเอากลับสองอันแล้วเนี่ย
หนูว่าจองสีชมพูไว้ มันโดเอาสีชมพูไปอ่ะ
อดละ